เกิดจากภาวะน้ำที่จะ
ทุกท่านค่ะ คือจริงๆของ
อย่างสูงครับ ที่8แล้วก็บ้านคาดว่าจะเกิดความเสียหายเพิ่มเติมครับที่เห็นภัยแล้งต่อไปนะครับผมขออนุญาต
กินแล้วลมดี
ไม่น้ำท่วม
2 เดือนใช่ไหมคะจากนั้นก็ไปมาได้สบาย
คุณยายบอกเลย
แม่ใหญ่แม่ใหญ่ ค่ะงั้นเดี๋ยวขออนุญาตก่อนเดี๋ยวมันจะมืด
ทองเรียบอินทชัยจ้าบ้านเลขที่38หมู่7บ้านศกจานตำบลโนนสังอำเภอโนนสังจังหวัดหนองบัวลำภูจ้า แต่ก่อนหน้าทงนี้ที่น้ำมันยังบ่ทันท่วมเป็นหน้าเก่าไรจ้า ความลึกของหน้านี่ประมาณ3 เมตรกว่าๆแหละจ้า แต่ขณะนี้นี่น้ำท่วมก็สิประมาณท่วมหัวคนกับอีกศอกหนึงนี่ละจ้า เกี่ยวเข้าก็ ลำบาก นี่ น้ำขึ้นมาหลายมือแล้วจ้าแต่ว่าเกี่ยวแท้ๆนี่เกี่ยวได้3 มือจ้าก็เอาบ่ไหวแล้ว ขึ้นมือละศอกกว่าจ้า
ตอนที่เริ่มเกี่ยวครั้งแรกน้ำประมาณไหนครับ
น้ำ เพียงเอิกล่องจ้า มือสองเพียงปากมือสามท่วมหัวก็เอาบ่ได้ละจ้าก็เดือดร้อนไปหลายหม่องหลายบ่อนเนาะก็เอาเท่าที่เพิ่นซอยได้ละจ้าเพิ่นซอยได้ซ้ำใดก็เอาซ้ำนั่นล่ะ เพราะว่ามันบ่มีแตะโตเบิ่งโทรทัศน์จะแม่นหลายให้ ห่างคนก็บ่ได้กิน อันนี้เจ้าของก็ยังว่าพอสิได้กินไปมุมปีอยู่ ก็เหลือตนเจ้าของก็เหลือตนผู้เพิ่นจมลิบบ่ได้กิน แห้งเหลือตนหลายก็เจ้าของอีกจ้า ก็แล้วแต่เพิ่นสิซอยได้ซ้ำใดก็เอา เฮาก็บ่ต้องฟ้าวตกใจเพราะว่ามันหัวแต่ท่วมมันก็สิเบิ่งไปเรื่อยๆหม้องหั้นหม้องนี้แหน่ ก็อาจสิบ่ทันมาฮอดเฮาก็รอ ถ้าเว้าเรื่องทุกข์ยากก็ทุกข์ยากลำบากก็ลำบากแต่เฮาก็ทำใจไว้แล้วเพราะว่าสักมื้อใดมื้อหนึ่งน้ำก็ต้องท่วม ก็รอว่าปีใดมันสิท่วมแต่ปีนี้ก็คิดว่าสิบ่ท่วมก็ยังท่วมเพราะว่ามันห่างมา4 ปีแล้วแม่จ้า ก็ทำใจตลอดว่าปีใดปีหนึ่งกูต้องลำบาก แต่ก็อดเอา เพราะว่ามันเป็นหน้าน้ำท่วมอยู่แล้วแม่จ้า ก็ต้องทำใจโทษไผก็บ่ได้โทษฟ้าก็บ่ได้คันฝนบ่ตกก็โทษฟ้าในเมื่อมันมาแล้วเราต้องยอมรับสภาพ ลำบากก็อดเอา ทนเอา
รู้สึกไงบ้างอะ
โอ้ยดีใจหลายแต่เพิ่นฮ้องขี่รถ ฮ้องนำทางก็ดีใจว่ามีคนถาม เมื่อยบ่จั่งซี้ก็มีแรงแล้วจ้า ส่ำนี้ก็ดีว่าแต่มีคนถาม เอาใจช่วยเด้อจ้าก็มีแรงใจแล้ว
ใน รอบเดือนที่ผ่านมานะครับ ระหว่างเดือน สิงหากันยานะครับที่ผ่านมาเนี่ยนะครับ ก็จะมี พายุนะครับพัดผ่านเข้ามาบริเวณ พื้นที่จังหวัดหนองบัวลำภูนะครับ ทำให้มีฝนนะครับ ปริมาณน้ำฝนตก เหนือเขื่อนเนี่ยจำนวนมากนะครับ น้ำเหล่านั้นก็ได้ไหลเข้ามาในพื้นที่เก็บน้ำของเขื่อนอุบลรัตน์นะครับ ซึ่งมี ล่าสุดนะครับที่ทราบตัวเลขล่าสุดเนี่ยนะครับ ตอนนี้จากระดับกักเก็บน้ำนะครับ 100% เนี่ยนะครับ เกินระดับกักเก็บน้ำไปประมาณเป็น 112% นะครับทำให้ พื้นที่ ของเขื่อนนะครับที่ สามารถระบายน้ำออกได้เพียงวันละประมาณ 28 ล้านลูกบาศก์เมตรเนี่ยนะครับ จากปริมาณน้ำเข้าประมาณ 80 ล้านลูกบาศก์เมตรเนี่ย มีปริมาณเพิ่มขึ้นอย่างรวดเร็วนะครับ ส่งผลกระทบกับ พี่น้องประชาชนนะครับที่อยู่ ทำหากินอยู่บริเวณ รอบๆเขื่อนอุบลรัตน์นะครับทำให้พื้นที่การเกษตรก็ดีที่อยู่อาศัยนะครับก็ดีเนี่ยได้รับความเสียหายนะครับ ซึ่งทาง จังหวัดหนองบัวลำภูนะครับก็ได้ สั่งการให้ทางอำเภอโนนสังนะครับเฝ้าระวังช่วยเหลือแจ้งเตือนพี่น้องประชาชนนะครับก่อนหน้านี้แล้วนะครับ ซึ่งในวันนี้เองนะครับ ท่านนายอำเภอโนนสังนะครับก็ได้มอบหมายให้ผมนะครับลงมาดูแลพี่น้องประชาชนนะครับที่ได้รับผลกระทบ จาก พืชผลทางการเกษตรนะครับ ถูกน้ำท่วมนะครับ โดยเฉพาะพื้นที่นาข้าวที่ทำอยู่บริเวณรอบๆเขื่อนนะครับ ทางอำเภอนะครับก็ได้ระดมนะครับกำลัง ฝ่ายต่างๆนะครับ มาช่วยกันเก็บเกี่ยวนะครับ โดยเฉพาะ วัสดุอุปกรณ์นะครับ ที่ได้รับสนับสนุนจากทางสำนักงานป้องกันและบรรเทาสาธารณภัยจังหวัดนะครับ ก็จะมีเรือนะครับมีรถยกสูงนะครับ ส่วนกำลังคนก็จะมีทั้งกำนันผู้ใหญ่บ้าน สมาชิกอสนะครับ ก็ทางท้องถิ่นนะครับ ช่วย กันระดมนะครับสรรพกำลังทุกอย่างนะครับ เพื่อจะ เก็บเกี่ยวผลผลิตของพี่น้องประชาชนเนี่ยนะครับให้ ได้รับความเสียหายน้อยที่สุดนะครับ ซึ่งแม้นะครับอาจจะไม่ได้เต็ม 100% นะครับก็ถือว่ายังดีกว่าเสียหายทั้ง 100% นะครับในตอนนี้ทางอำเภอก็ได้ดำเนินการ ในขั้นตอนนี้แล้วนะครับสำหรับการช่วยเหลือเยียวยานะครับในลำดับต่อมาหลังจากแก้ไขปัญหาเฉพาะหน้านะครับ ทางอำเภอก็ได้ ออกไปเยี่ยมเยือนนะครับบำรุงขวัญกำลังใจกับผู้ประสบภัยนะครับ โดยได้รับสนับสนุนนะครับ ทางถุงยังชีพนะครับ จากทางสำนักงานป้องกันและบรรเทาสาธารณภัยจังหวัดนะครับ โดยท่านผู้ว่าการจังหวัดหนองบัวลำภูนะครับ ได้รับถุงยังชีพจากสำนักงานเหล่ากาชาดจังหวัดหนองบัวลำภูนะครับ แล้วก็ การไฟฟ้าฝ่ายผลิตเขื่อนอุบลรัตน์นะครับ ก็ได้ มอบถุงยังชีพมาช่วยนะครับ ซึ่งวันนี้ก็เราก็จะ ร่วมกันนะครับแจกจ่ายถุงยังชีพให้กับพี่น้องประชาชนเพื่อเป็นการบำรุงขวัญกำลังใจครับ
บ้านโนนภูทอง ตำบลโนนสัง อำเภอโนนสังของหนองบัวลำภู นี่ละน้ำสถานการณ์น้ำขึ้นณมื้อนี้ ขึ้นหลาย ขึ้นหลาย บ่มีหมองไว้สัตว์ลำบากของ เกษตรกรผู้เลี้ยงสัตว์ แต่กี้แต่ก่อนก็มีหมองเลี้ยง มีหมองกินหญ้า แต่สถานการณ์น้ำท่วม สถานการณ์น้ำท่วมก็เลยอึดหญ้าอึด หาส่วนสิได้กิน แต่ละมื้อว่าสิได้กินก็เริ่มจ่อยเริ่มผอมแล้ว ก็เลยลำบาก ลำบากในเรื่องของการดำรงชีวิต
ไม่สู้ สู้ไม่สู้ สู้ไม่สู้ เอาน้ำมาตกกัน ก่อนด้านนี้ครับ